ดีค่ะ
เฮ็ดข้างแตงเด้อพี่น้อง
<laughs> วันนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการปลูกบักแตงเด้อจ้าอันนี้ปลูกมาได้สี่ห้ามื้อแล้วเด้อ นี่กำลังแตกยอดกำลังแตกยอดบักแตง อันนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดข้างข้างให้บักแตงขึ้นเด้อจ้า แตงกวานะคะ อันนี้คือวิธีทำแตงกวาโอ้ยจะเฮ็ดจั่งใดบุพี่น้อง
แฟนเป็นคนเฮ็ดติ เขาเฮ็ดสูตรใหม่ติ
<laughs> ปกติมันสิมีข้างนะคะ มันสิมีข้างข้างที่เป็นไม้นะจ๊ะ ไม้แต่อันนี้เราเอาด่างเอานะจ๊ะ เวลาเวลาเวลาเก็บกู้กะง่ายนะคะ ง่ายต่อการเก็บ
อืมเอาขึ้นไว้แบบนั้นให้เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวนะจ๊ะ <laughs> เวลาเก็บขึ้น เวลาเวลาปลูกแล้วเราก็สิเว้าไทยผสมอีสานก็สิฟังฟังเข้าใจบ่ฟังเข้าใจก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ เวลาปลูกแล้วแล้วนะจ๊ะ เวลาเวลามันให้ผลผลิตแล้วแล้วเราก็สิกู้ขึ้นไว้จั่งซี้นะจ๊ะ พอพอเราสิมาเฮ็ดปลูกอีกเที่ยหนึ่งเราก็กางลงมาจั่งซี้นะจ๊ะ ให้มันไต่ขึ้น ให้ต้นมันไต่ขึ้น เดี๋ยวประมาณอีกสี่ห้าวันเรามาดูนะคะ ว่ามันจะโตเท่าไหน
ออกไทยผสมลาว
เออได้ผสมลาวนี่แหละ